หูเวลาเถอะเนาะ
เอาก็หู้นะเนาะ
โอ
ก็แล้วน้ำค้นรถปูนมาเนี่ยว่าเขามานี่เนี่ยแท้เด้อวะ
มาถึงตั้งนานแล้วไปจอดหน้าปากซอยโน่นมืด
เออจอดคุณเหลียวจอดนอนอยู่
เห็นรถปูนเข้ามาไม่เข้ามาเฉยเลยอะ
ไม่ผ่านนะเป็นอย่างนี้ไม่ผ่านครับ
โอ้เห็นรถปูนแล่นเข้ามาแล้วจอดถ่ายนอนจะเสียเลย
ครับผมพอรถปูนขับออกไป
แมน
พอรถตัดปูนขับออกไปก็ทำท่าแล่นมาบัดนี้
เข้ามาเลยลุง เฮ้ย
เออเฝ้ามายันประเทศปูนประทัน
โอ้ย
ลุงอย่างนี้ไม่ผ่านนะลุง
ว่าว่าพัดว่าบัดเบิ่งคลิปแล้วว่าว่าเอ้ย
จะมาอย่าง
ผมออกมาเขาก็ทำงานพร้อมผมผู้ใดเพิ่นเอ้ย
อ่ะ เนี่ยแหละพ่อพ่อเขาว่าไปเองสันน่ะเฝ้าเฮ็ดก่อนเฮาน่ะ
อืม
เอ้ย
คือสัวแท้เจ้าอะ
ฮะ
เจ้าไหม
ระบายระบาย
อีหยัง
เจ้าคือสัวแท้
บายกันน้องๆมันผ้าเฮ็ดเนาะ
เบ้
ไม่งั้นอยู่ไม่ได้นะ
ย
เออ
มันต้อง
ไม่ไม่เร็วจริงอยู่ไม่ได้
มันต้อง ใช่ใช่
เออบัดนั้นน่ะนะใครมีแต่ว่าพวกนั้นก็ดีมีแต่ว่าโอ้คนดีๆนี้เบิดว่าซั่นว่าเออกูอยู่นี่เร็วตัวซั่น
หูจักความอีหลีเนาะเขาเจ้าเทแล้วเรามา
ก็บอกแล้ว จอดรอหน้าปากซอยนั่น
โอ้ยพอดีอ๋อให้รถปูนโทรมาหาข่อยเมื่อกี้นี่
อ๋อ
แมน
โอ้ไปทางไหนครับว่าซั่นว่าผมรถปูนครับ
เออก็
ไปทางไหนครับ ว่าเสียงรถปูนเสียงไผบ่พอ
ว่าไป
ไปต่อไปก็เป็นพี่ชิดปั่นแล้วคราวนี้
ไม่ได้ปั่น
ปานในหยังเพิ่นสิได้ปลูกกระเบื้องอยู่
อ๋อ
แค่แค่นี้
นั่นก็เนี่ยขึ้นไปยาแนวด้านบน
แค่นี้ แค่นี้โดนปั่นยังไม่พออีกเหรอะ
เฮ้ย
ยังโดนปั่นไม่พอ
ไม่พอหรอกสขานี้นี่ ปั่นแค่นี้ไม่สะดุ้งเลย
บูดา เทปุ๊บฝนตกปั๊บเมื่อกี้เนี่ยเป็นได
สุดยอดแก้ว
ฟ้าฝนเป็นใจ
จะคิว
หึ
จะคิว
ยี่สิบคิว
โอ้
โอ้
มันลึกลงไปนะเนี่ย ลึกลงไปสิบเมตรเลย
โอ้จะบ่ฮอดบาดาลพุ่นเด้
ผมมาขุดผู้เดียวเมื่อกี้เมื่อเช้านี่โทโทว่าผมว่าขุดคักอะไรเพิ่นว่าผมขุดใหม่เบิดเมื่อเช้านี่
มีมีดินทานะ แอบดูได้นะอ่ะเปลี่ยนชุดดิปะ
เป็นชุดไปใส่
อะไร
นี่ข้างบนนู่น ขึ้นไปยาแนว
อะไร
ซื้อมารอแล้วนั่นน่ะ
มันไม่อยู่
อืมเดี๋ยวมาเถียงแล้วทำไมเขาซื้อมาแล้ว
ยิงซิลิโคนไปสิมันอยู่แล้วน่ะ
เจ้ากลับบ้าน
ยาดอกยาแนว เดี๋ยวมันก็แตกมันก็พังโดนความร้อน
เจ้ากลับบ้านสองสามมื้อเขาเลยคิดฮอดเจ้าได้ไหม
เออ แล้วก็มาทำเนาะ
อู้กี่ยา
มึนอีหลี
เออ
โอ
บุดูบุหรี่มันก็ลาม
้
ดื้อจังเลย
ดูบุหรี่ไหมล่ะครับ ดูบุหรี่ไหมล่ะครับ
คนอิหยังมา คนอิหยังมาดื้อมามึนเด้
มีการเชิญชวนแล้วโดน โดนนะโดน
เอาลงอย่างนี้แล้วไม่ต่อแล้ว
ก็แล้วแต่แต่ช่องโดนปิดไม่ว่าไม่บอกนะ
จะได้รู้พี่ชิดชอบแกล้งน้องนุ่งเห็นไหม
ข่อยว่าอยู่ข่อยซัวได้ไผ
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นปกเลยนะ โอ้โหกลับก็กลับกล้องมาขโมงเลย โอ้
เอาพูดกล่องเพิ่นเพิ่นไทยโอ้เพิ่นไทยแนวนั้นเตะ
ถ่ายแบบแม่แม่จะบอกครับถอยมาถอยมา
เอาเร็วๆมาซ่านะ
เร็วเร็วฮักฮักฮัก
หักเบิดหักเบิดขาเต้นน่ะ
เอามาอีก เอามาที่เสาเลย ได้ไหมได้ไหมลองลองดูลองฝีมือดูก่อนเอามาเฉียดเสาเนี่ยโชว์ฝีมือหน่อยไอ้เอาเอาเอาอีกเอาเอา
เอาเร็วๆเร็วๆลงมาลงมาเร็ว
เองนะผม
เร็วๆเลยมาซาดอ่ะ
ปวดเดี๋ยวใช่เหรอพี่ชิดมาช้าเมื่อกี้เราจะให้พี่ชิดยกเองนะ
เร็ว เวลากระเทปูนกับมาซาเอายกผู้เดียวบัดนี้
เร็ว
สู้ไปเสียวเกียบอ้ายไรสูให้อายพักไอพอนแหน่เห็นว่าก็เลยสูนี่
พักผ่อนทั้งสองมือแล้ว
เออ
ยกเลยขี่ยางไปใส่
ยกตัวตั้งกล้องก่อน
พอยกเลย
สร้างภาพตัวตั้งบนเสาท่านได้สั่ง
หิวแสงใช่ไหม
มันจะสั่งเออนิ้วแสงช่วงนี้
ก็คือมาซ่าด้วยสนะมาสั่งครับ คือว่ามาสั่งตั้งแต่ไอ้
เอาไปไปไปเขาบอกเขาบ่ต้องเฮ็ดเขาบอกเขายกขึ้นแล้วให้เพิ่นยกลง
อันเน่
นี่ยัง
ผมยังอยากทำงานอยู่นะ
อ๋อเหรอ
เอาปักเลยปักตั้งนี้บอกหรือตั้งนี้ตั้งนี้บอก
ตั้งตั้งนี่แล้วลุง
เพราะว่ามา
เขาจะได้คุ้มเครื่องเสียงได้เจ้าตั้งใส่เหรอเจ้าเจ้าตั้งใส่ลุงส
ตั้งไหนก็ได้ตั้งนี้
สาราไหนสารานี่สาราคุณ
วันนี้ก็ได้จะได้เห็นจะได้ฟังง่ายๆที่พื้นก็ได้ฝนตกเปล่า
อ๋อ อ๋อ
เจ้าจะถามดูว่าเราไม่ยกนี่
บอถามก่อนดีเขาก็ทวงเวลาก่อนตัว
ฝนตกไหม
อ่านะ
เอาเอาเอา
เพราะว่าเวลาสู่ขวัญจะได้ยินไงนี่นี่ครับผม
เอามาพี่เอามาพี่เอาพี่เอาเอามากลับมาศาลาหนึ่ง
โต๊ะขิงไว้ที่นู่นเนาะ
เวลาสวด เวลาสวดจะได้ยิน
ก็จะโต๊ะขิง
เอามามามาเดี๋ยวถือกล้องให้ไปไป
เอาเร็วๆสิ
บอกให้ยังบอกให้มายก
ทำงานดิ
บอกให้มายกยังบ่ติงอยู่
ก็เอาฉายากูหยังกันทัน
คิดเอิ้นบ่ติง
เออ น่ะ เออเบิกกัน
บ่น่าตั้งให้เลยพยาน
มันสิพิษฉายา
บ่น่าตั้งให้เลยพุ่นน่ะดันอันยังไงให้บ่ยกอันน้อย
คนสลาดนะสู
โอ้ย กล้า
เพื่อนละสลาดแท้
แต่ก่อนเคยมีเรื่องว่ามีสายอยู่ในนาใช่ไหมวันนี้เรา
จับสายได้แล้ว
จับได้แล้วครับผม
เจอแล้วครับ
จับสายได้แล้วเออ
เจอแล้วนะ เรารู้ตัวกันแล้ววันนี้
นี่สาย
ลูดตัวสายแล้ว จับสายได้แล้วครับผม
รู้ละว่าเป็นไร
เออสายลำโพง
นี่ครับผม
จับสายได้แล้ว
สายนะฮะ
นั่นสุขภาพกันเล่นเนาะ เอาเมื่อต่อเนาะครับเดี๋ยวอาจจะตาท้ายไปเป็นหลักฐานนะผู้ใดต่อถ้ามันใหม่เพิ่นก็จะได้หูตัวถ้ามันใหม่เพิ่นก็จะได้หูตัว
อุ้ยภาษาซ้ำนี่ เดี๋ยวแต่ว่าผมก่อน
พ่อใหญ่นั่นเราคือขี้ดื้อแท้
เอา
เครื่อง Wi-Fi อะนะ เออ นี่ มาดูนะฮะบ่าวมืดแกะออกแล้วจะใส่ได้เปล่า
เออภาษาซ้ำนี่
แม่เออ
อ๋อให้ฟังอีกนะ
ลองดู
ปลั๊กไฟอันนี้ปลั๊กไฟ
ไหนไหนปลั๊กไฟโดนน้ำได้ไหม
อืมเราต้องดูก่อนหน้านี่ปลั๊กไฟ
สีสีมือนี่เป็นมือสันวันดีมืออมุตตโส
เออ
นี่สายไฟ
โจกอันนี้ก็เป็นโจกไม้จันขัน อันนี้ก็เป็นขันพลาสติก
โยโย่
ไม่ให้แตนตอดหามเลย
อ่ะฮะอันนี้เหมือนเมื่อกี้แตนสอดดิ
โอ้ยแตนที่ตู้สิงมันใส่มาสองแม่พอนะ
หยุดหยุดที่ประมาณ
หมาน
อยู่ดีไม่ว่าดี
แตนตอด
หมานได้แท้
เอา
หมานหมานหมาน
เดี๋ยวเดี๋ยวอารมณ์จะเปลี่ยนละหลังจากนี้ไป เดี๋ยวดู เดี๋ยวจะดูขึ้น เดี๋ยวจะดูขึ้น คอยดู
ถ้าเขาว่ามันก็พื้นละเอียดไปเนาะ
อืม
เราต้องเขาเขาเขานี่มักสอนเด้
อืมมักสอด
อืมถ้าสอนนี่เป็น
บ่ามืดชอบสอด
มี L L L ซ้ายหรือขวา
จักแล้ว มันอยู่ใส่ครัวก็เสียบมันหลด
มันมาเขียบเนี่ยนะ
เออ เอาปุ่นละคนต้องเออ นั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาค่อยรวบทีเดียว
เออ
ถ่ายคลิปเด้อถ่ายคลิปเด้อ
อ่า
รู้ดอก
เอาแล้วเอาแล้ว
เจ้าเจ้า เจ้าจิตตัวผู้ใดไปยกโต๊ะอีก ตัวพยาบาลเด้อไปยกโต๊ะเด้ออีตาพันไปยกโต๊ะมาเลยนะ
ไปเอาไปเอาทางมันมากินเลย
ตะพันไปนู่นแล้ว
เอาแม่มันท่าเอาใครมาท่าเลยเดี๋ยวโอ้
นี่มือบวมเลย
มือเขาจะไปอยู่สิบ่บน
ของแม่เลย